สวัสดีค่ะ แบ๊วทำคลิปไปเรื่อยนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ วันนี้ก็มากับพี่
สวัสดีครับ ผมอ้ำอยู่กับป่าครับ
วันนี้เนี่ยเดี๋ยว เราเนี่ยอยากเข้าป่าเนาะก็หนูเนี่ยไม่อยากเข้าป่าคนเดียวนะคะพี่ๆนะเดี๋ยวก็จะมีดราม่าอะไรเงี้ย
ใช่
ก็เดี๋ยวหาว่าเข้าป่าคนเดียวอันตรายไม่ทำไมไม่พาใครไปด้วยอะไรเงี้ยเนี่ยก็เลยพาพี่ อ้ำมานะ เพื่อที่จะแบบ เราจะได้ปลอดภัยขึ้นแล้วกัน
ใช่
โอเคเดี๋ยววันนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็พาเดินเที่ยวป่านะคะพี่ๆนะ รู้สึกว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงใบไม้ผลินะคะก็คือใบไม้เนี่ยร่วงเยอะมาก เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะพี่ๆโอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยก่อนที่จะไปก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกหนูสองคนในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะอย่าลืมไปกดติดตามให้พี่เขาด้วยนะคะโอเคไปกันเลยพี่
ครับผม ไปทุกคน
โอเค
นี่สูงเชือกเยอะนะ เลี้ยงสัตว์แล้วทำอะไร
ตอนนี้เนี่ยมันเป็นช่วงที่ใบไม้ผลิมากๆเลยนะพี่ๆสังเกตดู
ใช่
โหโล่งจัดอะแถวเนี้ย
ในป่านะก็เริ่มแห้งแล้ว
ใช่เริ่มแห้ง
จากที่เป็นสีเขียวนะก็เริ่มหาย่จางลงไปแล้วนะ
ใช ไม่ชอบไอ้คนที่เผาป่าเลยนะคะพี่
ใช่ เดี๋ยวก็เข้าฤดู แล้งแล้วนะ
ๆเนี่ยเห็นบอกว่าปีนี้เนี่ยถ้าจะแล้งก็แล้งจัดๆเลยอะแล้วก็แบ่บ
ใช
ร้อนจัดๆพี่ๆร้อนแบบตับแตก
ปีนี้ผมก็คงแบบ
ไม่มีน้ำใช้
ถ่ายบรรยากาศป่าแบบ ร่มรื่นแล้วคงไม่ได้แล้วแหละ
ใช่พี่ๆดู เนี่ยก็ให้พี่ๆดู
พอใบไม้เริ่มร่วงเยอะแล้ว
เนี่ยกิ่งไม้ที่แบบแห้งๆเนี่ยหล่นเยอะมากเลยอะ
ใช่
เนี่ย
จากที่เป็นป่าสวยๆเนี่ยกลายเป็นป่าที่แบบ
แห้งแล้ง
แห้งแล้งไปเลย
ใช่ช่วงเนี้ยแบบหนูเนี่ยไม่ชอบป่าในช่วงใบไม้ผลิมากเลยเพราะว่า มันจะเป็นช่วงที่ แบบไม่สดชื่นเนาะ
ใช่
เนี่ยอันนี้มันเป็นทางน้ำเวลาน้ำป่าไหลหลากนะคะพี่ๆนะ
ตอนนี้ก็ได้แห้งไปเลย
เนี่ยอันนี้มันเหมือนมันจะมีรอยคนมากั้นน้ำไว้เนาะ
ใช่ก็
เนี่ย
เหมือนพวกเนี่ยเริ่มกินนะ
แถมน้ำแรงด้วยแหละมันก็เลยซ้อๆออกตรงกลางหมดเลย
ใช่ช่วงนี้ก็ยังเป็นช่วงที่แบบยังเข้าฤดูร้อนยังไม่เต็มที่
เนี่ย
แต่ถึงไม่เต็มที่ก็คือทุกคนดู
โห มากอะไม่เต็มทีก็ไม่ไหวแล้วอะ
ป่าเนี่ยรกคือรกจัดเลยนะ ก็ร่วงแบบร่วงไม่หยุดเลยอะ ก็อากาศก็ร้อนอบอ้าวไปเลยทุกคน
ร้อนมากเลยนะพี่
แต่ดีนะเราเลือกที่จะมาตอนเย็นนะ
ๆใช่อันนี้มันเราเข้าป่าตอนเย็นเนาะ
ใช่บรรยากาศก็ ยังไม่เท่าไหร่
แต่กว่าเราจะเข้ามาถึงในป่าเนี่ย ก็ใช้เวลาเดินเนี่ยก็นานแล้วนะเดินตั้งแต่มันบรรยากาศแบบร้อนกว่านี้
ใช่ก็ประมาณสักบ่ายสองเริ่มได้นะคน
ใช่พี่
กินข้าวแล้วเสร็จก็ คุยกับน้องแบ๊วนะคน นั่งคุยไปสักพักก็ คุยเรื่องกันว่าจะเข้าป่ากันหรือเปล่า
ใช่ใช่
เข้าป่ามาถ่ายให้พวกพี่ดูว่า บรรยากาศในป่าตอนนี้มันเป็นอย่างไรบ้าง
บรรยากาศในป่า ใช่ บรรยากาศในป่าเนี่ยมันจะรกขนาดไหนหรือว่าแบบ อาการมันจะเป็นยังไงนะพี่ พี่อ้ำมีตำนานอะไรหรือเปล่าแต่เวลาเข้าป่านี้ เล่าตำนานไม่ค่อยได้
เข้าป่าเป็นไรเนี่ย เจอตัวอะไรทุกทีเลยอ่ะ
ชอบ ใช่ชอบนึกถึงพวกตำนานอะไรพวกนี้
ใช่ มันเข้าป่าคนเดียวอะเราจะรู้สึกเสี่ยวสักนิดนะฮะ พอพวกที่มือเนี่ยมันออกล่าได้ ทุกวันนะทั้งวันก็ได้ แต่จะเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยมันจะดุมากเลย เพราะมันจะกลายเป็นคนได้
แต่ถ้าแบบตอนแบบบรรยากาศแบบเนี้ยถ้ามันออกมามันจะแบบว่า
ยิ่งดึกอะ เห็นง่ายเลยตอนเนี้ย
อย่าง ไม่มันจะ อ่อนแอ
ใช่
แรงมันจะไม่ค่อยมีถ้าเห็นตอนเช้า
ยิ่งเจอแสงแดดด้วย
ใช่แต่ตอนมืดอะก็คือแบบ
สดชื่นเลยคือมันแข็งแรงเลย
มันแข็งแรงเลย
ยืดยืดเลยด้วย แล้วก็อีกอย่างมองหามันยากด้วยทุกคน
ใช่มันจะแบบหายตัวได้พี่
ใช่หายตัวได้มาว้าไปข้างหลังเราบ้างข้างๆเราบ้าง
ต้นไม้ต้นนี้นี่แปลก เนาะ
ใช่
ดูสิ เนี่ยต้นเนี่ย ใช่ไอเนี้ยมันเหมือนจะเป็นเถาวัลย์
ต้นก็คือแบบใหญ่
ต้นเถาวัลย์อะ
เลยแค่นะคนใหญ่ประมาณ เท่าขาเลยนะน้องๆพวกโจรชุดดำเนี่ยก็เริ่มออกล่าแล้วนะ
เริ่มระบาดนะช่วงเนี้ย
ใช่ เราเนี่ยผมเนี่ยได้ยินเสียง รถ พวกออกล่าแล้วนะ โจรชุดดำเนี่ยมันจะ มี
ใช่
แบ่งเป็น หลายอย่างนะ มันจะมีออกล่าก็คือแบบเดินในป่ากลุ่มหนึ่ง
แล้วก็แบบขับรถ
ก็ขับรถ
ดูอีกกลุ่มหนึ่งนะพี่
ใช่ ก็ต้องเดินป่าเดี๋ยวนี้ก็ต้องระวังมากขึ้นนะทุกคน
ๆแต่เราเอามีดมานะ
ใช่
เตรียมฟันคอมันเลยนะพี่ๆนะบอกเลย
ยิ่งแบบหน้าแล้งนี่ด้วยถ้าเราเดินไปเนี่ยปุ๊บ
เสียงดังด้วยประเด็น
แล้วก็มันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือหน้าแล้งเนี่ย ไอ้พวกโจรน่ะมันอาจจุดได้นะแล้วก็ มันจะอ้างเราว่าเราเป็นคนจุด พวกโจรชุดดำเนี่ยมันจะ ก็จะ เรียกพวกกลุ่มมันเนี่ย ให้เป็นแบบ ได้ลายตานะคน เลยก็เอาไปเล่าให้ชาวบ้านฟัง
ลองมองเห็นแถวนี้นะ
แต่ถ้าเป็นป่าสดใสนะมันก็จะช่วยกว่านี้
ใช่ ใช่นี่ป่าไม่ค่อยสดใสเนี่ย เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นฝั่งนี้แต่ว่าเราจะพาพี่ๆมาดูหินตรงนี้ก่อน
ใช่ เหมือนแบบมันจะเป็นช่อง คล้ายๆกับถ้ำนะคน
เหมือนแบบ หน้าถ้ำอ่ะพี่ๆแต่แบบ ก็แล้วแต่วิจารณญาณของพี่ๆ FC หรือว่าพ่อๆแม่ๆนะ ว่าแบบความคิดเราไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ ใช่ครับผม
แต่เราเนี่ยอยู่ในป่าอย่างเงี้ยเราเห็นตั้งแต่เด็กอ่ะเราก็แบบ
นี่นะคน
เชื่ออยู่นะนะพี่บัวขาวเนาะ
ใช่
เรื่องแบบเนี้ย
ก็แบบเป็นที่หลบฝนได้เลยนะ
ใช่
ก็ไอ้พวกสัตว์ป่าเนี่ยสามารถที่จะมานอน
เนี่ย หลบได้คนหนึ่งอ่ะ
หลบฝนหลบแดดได้อยู่นะทุกคน เช่นไอ้พวกเก้งเนี่ย ก็ยังมาแอบนอนได้อยู่
นู่นตรงนู้นอ่ะ พวกเม่นอ่ะ
ใช่ ว่างั้นเราเดินเลยดีกว่าเราจะไม่เสียเวลา เนี่ยมันจะมืดค่ำไปกว่านี้
ใช่ ตัวนิ่มเนี่ยน่าสงสารมากเลยนะพี่ๆนะ ก็ถ้าใครตามล่ามันเนี่ยก็ขอร้องนะ มันกำลังสูญพันธุ์นะ
ใช่
อย่าไปลุกลามมันเลยมันเป็นสัตว์สงวนนะพี่ๆนะ สงสารมันมากๆเลยมันออกจะน่ารักนะ ฆ่าลงได้ยังไง อันเป็นแบบปวกเก่านะ เนี่ยแต่ว่ามันทะลุไง
อืมรู้แล้วเหมือน
เหมือนมีอะไรมาเจาะหรือว่าตัวมันออกมานะ
ใช่อะไรประมาณนั้น
เนี่ยไอ้ถ้าแบบมันเป็นรังปลวกแบบใหญ่ๆนะคือเราเอาไอ้ตรงรังมันอะไปเผาถ่านได้เลย
อืม ก็ยังพอมีประโยชน์อยู่นะ
ใช่
พวก
เนี่ยดูสิ
ถ้าพวกพี่ได้เข้าป่าแบบนานๆแล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าในป่านะสามารถเอาอะไรไปประยุกต์ใน
ชีวิตประจำวันได้
ชีวิตประจำวันเราได้นะ ถ้าเราอยู่นานเราก็จะเก่งไปนะคน
ใช่เราจะรู้แบบในป่าคือเราจะต้องระวังอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
เราหนูเข้ามาในป่านะคือหนูไม่ได้ประมาทเลยนะคะพี่ๆนะ
พวกพายป่าเนี่ยก็ จะไม่ประมาทนะคนแต่ก็จะมีสมุนไพรมาแก้ได้นะ
หน้าแรงนี่หนูกลัวคนมาแบบ จุดไฟเผาป่ามากเลยอะพี่
ใช่ ถ้าจุดไฟเข้าป่าเนี่ยก็จะ เกิดสมุนไพรน้อยลงนะ
แล้วก็มีควันพิษ มากขึ้น
จากทางเนี้ยที่จะหาสมุนไพรได้
เฮ้ย พี่
เสียงอะไรครับ
เสียงอะไรอะ
อุ้ย
อุ้ย ไอ้นิน
อ๋อ น้องมาน้องแบนนี่มันคนตามมานะ
ไอ้นินตามมาพี่ ตามมาได้ไงเนี่ย
ดูสิมันหอมมากเลยนะ
มันน่าจะตามหนูมาพี่ๆดูสิ
ทุกคนดูไกลไม่ไกลเจ้าหมานะตามมานะคือหอบเลยนะ
ดูกล้ามขามันขึ้นนะพี่ๆดูสิ
คือพวกผมเนี่ย
หอบมากพี่ๆดูหน้าสิ ไป โหแนวหินตรงเนี้ยพี่ๆก้อนใหญ่มากเลยนะ
ใช่ใหญ่มากเลย
ดูสิพี่ๆใช่ไหนเราลองเดินไปใกล้ๆหินเนาะ
สามารถที่จะเป็นถ้ำได้เลยอ่ะ
เนี่ยไอ้ตรงนั้นอ่ะเหมือนจะแบบนอนแบบตัวแนวยาวเนาะเพื่อที่จะหลบฝนได้อยู่ นิดหน่อย
ก็จะประมาณนะ
เนี่ยดูสิเดินไปพี่ๆดู นี่หลบได้จริงนะอ่ะพี่บัวขาวเดี๋ยวลองเข้าไปหลบให้ดูอ่ะ พี่บัวขาวถือนะ
เดี๋ยวน้องแบ๊ได้เข้าไปหลบไปดูแล้วว่าหลบได้หรือเปล่าคนคนหนึ่งนะ
นี่พี่
นอนได้นะพี่
ใช่ก็คือแบบคือ
ถ้านอนนอนขดตัวอะไรประมาณนี้นะ
เนี่ยนอนแบบประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ย
อ่า
ประมาณนี้ได้แล้วก็แบบเอากระเป๋าบังไว้ แต่ก่อนเราจะนอนเนี่ยแบบตอนกลางคืนอะไรประมาณเนี้ยเราก็ต้องจุดธูปขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาก่อนนะ
ใช่ทุกคน
หรือว่าแบบถ้าเราไม่มีธูปมาเราก็ควรแบบว่า กล่าวสักนิดนึง ท่านจะได้แบบว่าคุ้มครองเราทั้งคืนให้เรานอนแบบปลอดภัย นะ
โอ้
แบบ กล้องนี่มัน คือเราส่องไปเนี่ยคือมันจะแบบเหมือนนอนพักไม่ได้คือเราต้องเข้าไปให้ดูเลย
ทุกคนดู เมื่อเนี่ยจะมีสัตว์ป่ามา
มาอยู่ข้างใน
นอนกินนะทุกคนดูมีเม็ดลูกตาล
มันมี ไม่ลูกปาล์มลูกปาล์ม
ที่สามารถที่กินได้ ใช่ลูกปาล์มทุกคน
ใช่นี่
ไม่ใช่ลูกตาลนะคือลูกปาล์มทุกคน
นั่นนะพี่
ดำๆข้างในนะนี่
ซูม ลูกปาล์ม
ดูคนดูคือแบบคือเยอะมากเลยนะ
เยอะมาก อันนี้เป็นซอกหินพี่
ก็ น่าจะมีสัตว์ อะไรบางอย่างคนมา
มานอน
นอน นั่งกินตรงนี้นะ คนดู
ตรงนี้ไม่เท่าไหร่พี่ดูสิข้างในนั้นเหมือนจะมีทางเข้าอีกนะ แต่คือเราอะ ไม่น่าสามารถที่จะมุดเข้าไปได้เนาะ
ใช่
หรือว่าเราจะลองขึ้นไปอยู่ข้างบนตามซอกหินนี้พี่
เอาว่าเรารีบเดินดีกว่าเรามันจะมืดลง
โอเคปะ
โอเคทุกคนเราน่าจะตัดไปตอนนี้ไป ครึ่งทางวัน ติงเข้าทุกคน
ใช่พี่ปะ
เพราะ
เนี่ยค่ะพี่ตอนนี้ เหนื่อยมาก วิ่ง วิ่งหนีต่อใต้ดินนะ แล้ว เผลอวิ่งแยกกับพี่บัวขาวตอนนี้พี่บัวขาวอยู่จุดไหนไม่รู้ เอ้ยลืมไปพี่อ้ำพี่ เดินแยกกับพี่เขานะ คือเหนื่อยมาก ขอนั่งพักก่อนได้ไหมตอนนี้หนีมันรอดแล้วพี่พี่ ตอนนี้ ดูสิ เหนื่อยมาก ดู เหงื่อแตกเลยตรงจมูกนะคะพี่พี่ ขอหนูนะจะขอนั่งพักจุดนี้ก่อน รู้สึกว่ามันโล่งนะ โล่งอยู่ ไม่น่ามีพวก แตน เมื่อกี้เจอต่อใต้ดินพี่ๆอันตรายมาก โอเคเดี๋ยวหนูขอนั่งพักก่อนละกันเผื่อมีสัญญาณอะไร เดี๋ยว จะลองเรียกพี่บัวขาวดู แต่ตอนนี้ขอนั่งพักก่อนนะคะ พี่ๆนะ เฮ้ยเฮ้ยพี่ๆนะ ใครอะพี่บัวขาว อยู่ฝั่งนู้นเหรอ ทำไมเรียกเมื่อกี้ไม่ตอบเลย มีอะไรเหรอพี่ พี่บัวขาวบอกว่าเจอป้าคนหนึ่งนะพี่ๆนะ ไม่รู้ว่าคือป้าใครป้าคนไหนมาอยู่ในป่าตรงนี้ที่อันตรายนะพี่ๆนะ โอเค เดี๋ยวจะแผนกล้องหลังนะคะ ว่าไงพี่
เนี่ย
เจอใครเอ่ย
ป้าเป็นใครไม่รู้เหมือนกันใช่ชาวบ้านหรือเปล่า
ข้างหลังคุณนะ มาอยู่ตรงห้างแม่เนี่ย คุ้นมากเลยป้าคนนี้ ไหนขอดู
พูดไปก็ไม่ตอบเหมือนกัน
แบบชัดๆสิ เฮ้ย นี่มันยายช่วยนี่นะ ยาย ยาย
อาจจะช่วยเหรอ
ใช่
เป็นใครอ่ะ
พี่ไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จัก
คิดว่าพี่รู้จักยายช่วยด้วย มานี่สิเดินมา
เดี๋ยวช่วยหน่อยไม่เคยรู้จักเลย
ยายมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
พักนั่งพักอยู่
แล้วยายเอาเสื้อใหม่กับกางเกงใหม่มาจากไหนหรอ
ดูเขาไฟให้ตรงเนี้ย แล้วก็เอามาใส่
อืม น่าจะเป็นที่
ไม่รู้ของใคร
เราเห็นถุงทูบนะ
ถุงทูบเหรอ
เขาน่าจะมาถวายให้ใครหรือเปล่า
ลงไปถึงนั้น แต่ไม่ลงไปไม่ถึง
อ๋อ
ลงไปไม่ถึงก็เลยคือว่าจะขึ้นเขาอันนี้ตะวันจะตกดินแล้ว
ใช่เนี่ย
อืม
หนูว่าจะขึ้นอีกสักครึ่งหนึ่งอ่ะ
โอ้โหยายเหนื่อยมากเลยนะ
ก็เนี่ยมาพักผ่อนนี่ไง
อ๋อยายก็เลยพักผ่อนตรงนี้พี่
อืม
ยายช่วยไม่มีรองเท้า
ก็กินกับเสื้อในเขาแฝงได้ก็ ทุกนั่นแหละ
ดูสิยายช่วยไม่มีรองเท้าพี่
รองเท้าไม่มีแล้ว
นั่งพักก่อน
หนามก็เยอะนะเนี่ย
ใช่ น้ำเยอะมากพี่ๆบอกเลย แล้วแบบพวกตอกพวกแตนเนี่ยเราต้องระวัง
ก็รู้ว่าน้องแบ๊วเนี่ยรู้จักกับป้าคนนี้นะ
เมื่อกี้ ใช่ใช่รู้จักพี่
แต่ผมเนี่ยไม่รู้จักทุกคน
เนี่ยพี่ก็ลองมามองหน้าสิพี่จะได้จำได้เวลาพี่เดินป่าจะได้เห็นเขา ว่าเป็นยายช่วย
อ๋อ ผมจำได้แล้วแหละ
นี่ นึกว่าจะขึ้นไปสักพักหนึ่งอะขึ้นไปหนูข้างบนนู่น
ยายจะขึ้นไปอีกเหรอ
ขึ้นไป
ยายไม่หยุดนอนตรงห้างแม่ก่อนเหรอ
ยายก็นอนตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยวคิดดูก่อนนะ
มันมืดแล้วด้วย กลัวว่าเสือสมิงจะออกล่าอยู่
หรือว่ายายจะตามหนูลงไปที่บ้าน
ลงไปที่บ้านบ้านไก่ไหมล่ะ
ไกลอยู่นะที่ยายช่วยเคยไปอะรอบนั้นอะ
อ๋อที่ให้ยายกินข้าวนั่นใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือห้างของแม่น้องแบลนะ
ถ้า ยายนอนตรงนี้คืนนี้ยายก็ต้องนอนข้างบนนั่นแหละ
อ๋อ
ข้างล่างยายไม่กล้านอนหรอก
ได้ยาย
นี่คือนานแล้วเนี่ย
โอเคค่ะ
ป้าเดินขึ้นมายายเดินขึ้นมาเหนื่อย ก็นั่งพักดู
โอเคค่ะยายเดี๋ยวเราจะนั่งพักก่อนละกัน เนาะ นี่นะคะพี่ๆห้างแบบข้างบนนี้ก็คือแบบโอ๊ยไม่ได้ขึ้นมานานรกมากเลยแล้วก็ เหมือนจะแตกหักนะพี่ๆนะเป็นบางส่วน โอเคเดี๋ยวจะขอนั่งพักก่อนนะคะ โอเคค่ะพี่ๆตอนนี้ก็ได้นั่งพักก่อนก็นั่งกับยายช่วยแล้วก็พี่อ้ำนะ นี่นะ นั่งกันหลายคน หลายคนเนี่ย3 คนพี่ๆแล้วก็มีหมาตามหนูมา มันตามหนูมาพี่ๆมันแอบตามมาหรือเปล่า หนูไม่ได้ให้มันตามมานะพี่ๆดูยายช่วย
มันน่าจะตามมานานแล้วแหละ
ใช่มัน
แต่มันคงตามเราไม่ทัน
มันดมกลิ่นได้อยู่
เรานั่งพัก
ยายแบบ
ไป
เนี่ยพี่ดูลักษณะยายเนี่ยจะเป็นคนนิ่งมากเลย แต่เวลาที่แบบ อยู่แถว หมู่บ้านนะยายก็จะพูดเก่งแต่ว่า
อือฮึ
ถ้าเราอยู่แบบในป่าอะไรเงี้ยยายจะเป็นคนที่ลึกลับมากพี่
อืม
ตอนนั้นที่หนูไปส่งยายอะยายเดินหนีไปเลยเราไม่เห็นเลยอะพี่ๆยายเป็นคนที่ลึกลับมากเลยนะบอกเลย โอเคเดี๋ยวหนูจะตั้งกล้องให้พี่ๆดูแล้วกัน โอเคค่ะพี่ๆเดี๋ยวอันนี้หนูมาตั้งกล้องนะ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปตรงนี้ เป็นไงยาย
เหนื่อยพักเหนื่อยอยู่
น้ำเยอะมากเลยพี่ๆนั่งตรงนี้ นั่นน่ะ มันจะแทงตูดเอานะ
อืม ดึงเข้าตา
นี่พี่ๆดู ทางตรงนี้ เกือบแล้วพี่ๆไหนเอามานี่เอามานี่
เกือบหล่นไปแล้ว
เกือบหล่นแล้วนะพี่ๆ
ต้องใจช่วยนะ
เดี๋ยว
อันนี้ก็เป็นคลิปแรกเนี่ยที่ผมเนี่ยได้รู้จักกับยายครับทุกคน
เราจะไปส่งยายช่วยพี่ๆสักไม่รู้อะว่ายายจะให้ไปส่งประมาณไหน
นะ คือว่าง่าย หมู่บ้านเขาน่าจะอยู่ข้างบนทุกคน น่าเขาน่าจะลงมาหาของป่านะ
ยายบอกว่าให้ไปส่งนะคะพี่ๆนะเมื่อกี้
แล้วก็ในกระเป๋าเนี่ยเต็มเลย
ไม่รู้ว่าตอนพูดเมื่อกี้น่ะได้ยินหรือเปล่านะ
ไปทางนี้เหรอ
พี่
ส่งถึงนี้ก็พอ
เนี่ยทางนี้ก็มีทางอยู่นะ พี่ลองส่องทาง คือยายไม่เดินทางนี้เหรอ
เออ นั่นน่ะสิ
เอ้า ยายไม่เดินทางนี้เหรอยาย
มันเป็นทางนี้ไม่ใช่เหรอ
เออ
ก็ตรงนี้มันเป็นทางขึ้นไปบนเขานะ
ยายไม่เดินทางนี้เหรอ
ยาย อ่ะ
เอ้า พี่ยายหาย
อ้าว พี่เดินชี้ไปทางนั้นนี่ มันไม่ใช่ทางหรือเปล่า ไม่ใช่แล้วเดินไปทำไมทางนั้นนะ
อันนี้คือแบบมันไม่ใช่ทางนะ
ใช่
คือยายลับมากพี่ ยายหายไปไหน
แต่ตอนนี้คือ ย้ายไม่เหลือเลยคน
คือทางเดินทางนี้ คือยายบุกเข้าทางนี้
ทางเดินนะคือทางเดินนี้นี้ทุกคน
พี่ๆดูสิ
เดินไปเดินไปเรื่อยๆนะ มันจะเป็นทางแบบ ไอ้พวกวิบากขึ้นไป
โอเคพี่ยายเขาคงให้เราส่งเท่านี้แหละ
ใช่ น่าใช่ละมั้ง
เดี๋ยว ตอนนี้เราคือต้องรีบเดินออกจากป่านี้
อ่า
เนาะเพราะมันจะมืดแล้ว
โอเคเดี๋ยว
โอเคค่ะพี่ๆตอนนี้ก็จะขอรีบเดินทางออกจากป่าก่อนนะคะ
ใช่ทุกคน
เพราะว่า
เดี๋ยวช่วยก็ได้เดินหายไปนะ
ยายช่วยน่ะเดินหายไปแล้วไลฟ์แบบลี้ลับเลยพี่ๆเหมือนที่หนูเคยไปส่งยายเลย
เขาคงให้เราส่งแค่นี้พอมั้ง
ใช่ เห็นไหมพี่เขาเป็นคนลึกลับใช่ไหม
ลึกลับจริง
ที่บอกพี่บัวขาวเมื่อกี้
ตอนแรกเนี่ยผมเนี่ยตั้งกล้องที่จะมาเดินมาทางนี้นะแต่อยู่เดียยายเขาเดินฉีกไปเลย
มาส่ง ใช่
ผมเนี่ยก็เลยงงเลยนะมันใช่ทางเหรอ
ก็เลยมาส่องทางดูเออตรงนี้ใช่ทาง มันตรงทางนี้มันเป็นทางมากกว่านะ
แล้วพอจะเรียกกันมาคือหายไปเลย
เออ ใช่
ก็เป็นคนลึกลับเหมือนที่นางแบ๊วบอกนู่น
ใช่ โอเค ตอนนี้คือยายน่าจะให้เรารีบกลับบ้านพี่ เพราะว่ามันเริ่มอันตรายละ
อ่า ใช่เราเนี่ยต้องรีบกลับบ้านก่อนนะ
โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1 ติดตาม
ผม
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกหนูสองคนในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ถ้าใครฝากไปกดติดตามช่องพี่บัวขาวด้วยนะคะ
ฝากกดติดตามเยอะๆเลยนะครับ
ช่องอะไรนะพี่ช่องอ้ำ
อามอยู่กับป่าทุกคน
โอเค